หยาดถอนตัวส่งอดีตนางเอกช่องเจ็ดประชันรุ่นใหญ่ช่องแปดแก้เกมเรตติ้ง ศูนย์จุดศูนย์ งัดไม้เด็ดสู้ศึกสามช่องใหญ่แฟนๆละครจะดูหรือไม่ละครฟอร์มยักษ์ที่ผ่านมาละครสีสามานเพิ่งจบไปเรตติ้งได้เพียง ศูนย์จุดศูนย์ ไม่ถึง หนึ่ง และละครเรื่อง “เลือดกากีหยาดขอถอนตัวเนื่องจากก่อนเปิดกล้องเดือนกุมภาพันธ์หยาดได้ติดโควิดพอหายมาร่างกายฟ้องว่ายังต้องการการพักฟื้นสักระยะหนึ่งแต่ด้วยละครมีคิว on air แล้วจึงต้องเร่งถ่ายทำกันจริงๆหยาดเลยต้องขอถอนตัวจากละครเสียดายมากๆค่ะและจะรอติดตามชมละครเรื่องนี้ไม่พลาดสักตอนเลยเพราะบทดีมากจริงๆขอบคุณพี่เอ๊ะและทางผู้ใหญ่ทางช่องที่เข้าใจและให้คำแนะนำปรึกษาที่ดีตลอดกับหยาดนะคะส่งบทปังๆต่อกับเพื่อนเบนซ์บุญญาพรรอดูเพื่อนนะคะเรื่องความแซ่บไว้ใจนางล่าสุดถึงแม้ว่าละคร “เลือดกากีจะเดินหน้าเปิดกล้องถ่ายทำไปแล้วกว่า เก้า คิวแต่ก็ดันเกิดการเปลี่ยนตัวนางเอกจากเหตุสุดวิสัยงานนี้ทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปดแจ้งมาว่าบทนำในครั้งนี้ตกเป็นของนักแสดงสาวมากความสามารถเบนซ์ปุณยาพรมารับบทตลับแค่ชื่อละครก็สัมผัสได้ทันทีถึงความเข้มข้นร้อนแรงสำหรับละคร “เลือดกากีทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปดที่กำลังรอจ่อลงจอให้ชมตอนแรกวันจันทร์ที่สามตุลาคมนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพูดได้คำเดียวว่าการกลับมารับละครเต็มตัวครั้งแรกในรอบสิบปีของสาวเอ๊ะ อิศริยา สายสนั่นในบททานทิพย์หญิงผู้ที่ทำทุกทางเพื่อไม่ยอมเสียคนรักต้องคุ้มค่าการรอคอยแน่นอนประชันฝีมือกับนักแสดงมากความสามารถเบนซ์ปุณยาพร พูนพิพัฒน์ในบทตลับคนที่ถูกกระทำย่ำยีแต่พร้อมตอบกลับเป็นร้อยเท่าพันทวีเมื่อต้องถูกพรากสิ่งที่รักมาพร้อมกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของสองหนุ่มเคนลี่ธนภัทรในบทมนัสและเขตฐานทัพในบทมาโนชที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องจนทำให้เกิดเรื่องราวสุดเข้มข้นในครั้งนี้เสริมทัพด้วยนักแสดงคุณภาพอาทิโบลิ่งปริศนาเกตธิยาดาอินดี้อินทัชเบสเกริกชัยเบนพิสิทธิ์พลเอิร์ธณัฐนันท์แม่อีทดวงใจหทัยการแพรรัชนีมิ้งถารินดาการสูตรต่อเรืองฤทธิ์กระสาบจำปาดิอีกทั้งยังได้เห็นนางเอกน้องใหม่ข้ามช่องครั้งแรกนาตาลีปานารีในบทแน่งน้อยหญิงสาวที่กำเนิดจากตระกูลสูงส่งแต่ชีวิตต้องตกต่ำถูกยากลำเค็ญเพราะโชคชะตาเล่นตลกซึ่งเป็นบทดราม่าหนักและเป็นการก้าวไปสู่อีกขั้นที่ท้าทายในการแสดงและงานนี้ยังได้เห็นนางเอกเจนใหม่ของช่องแปดดีกรีดรัมเมเยอร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซาร่าชัชยาในบทขวัญศรีหญิงสาวสายเลือดกากีแต่ชะตาชีวิตกลับพลิกผันถูกย้อมสีให้กลายเป็นสายเลือดผู้ดีมีชาติตระกูลต้องมาประทะบทบาทกับนักแสดงรุ่นใหญ่แบบจัดเต็มจนได้ฉายาในกองละครว่าเล็กพริกขี้หนูถึงแม้ว่าประสบการณ์ในการแสดงยังน้อยแต่สาวซาร่าขอใส่พลังการแสดงแบบไม่มีกั๊ก